สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ชุมชนบุญร่มไทรนะฮะ กะว่าจะมารอขบวนตอง7นะครับ รถสินค้า นี่กล้องส่องจากพระราม6ไปนะครับ มองไปที่ป้ายหยุดรถพญาไท ทางโน้นก็มักกะสันครับ มีรถมาแล้วนะ น่าจะใช่ ขบวนสินค้า นี่ก็ซูมกันแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วนะ จาก ป้ายไม่ใช่ป้ายสิ จากจุดตัดถนนพระราม6นี่จะเป็นรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ นี่เลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวตัดทางมาราง ซ้ายมือ ที่เห็นผู้คนนั้นเป็นรอรถโดยสารอยู่ที่ป้ายหยุดรถพญาไท ส่วนสภาพรอบๆบุญร่มไทรตรงนี้ไม่มีบ้านคนแล้วนะ แต่ขยะยังมีอยู่ มองไปก็ยังเพียบอยู่ ส่วนนี้จะเป็น ที่เขาจะเดิน ท่อน้ำมันใหม่นะฮะ ปรับปรุงไปหมดแล้วล่ะ บ้านเรือนผู้คนที่เคยอยู่แถวนี้ก็ออกไปหมดแล้วนะครับ อันตรธานหายไป เหลือแค่ เป็นหย่อมเล็กหย่อมน้อยโน่นแล้วครับรถกำลังมา ขบวนสินค้า777รถน่าจะผ่านราชปรารภมาแล้วนะ นี่ก็คือสภาพทางรถไฟของบ้านเรานะช่วงที่ ชุมชนบุญร่มไทร ก็มีช่วงที่รกกว่านี้สกปรกกว่านี้ก็มี อันนี้น่าจะเบาลงไปหน่อย รถค่อยๆเคลื่อนมากำลังจะข้าม จุดตัดถนนพญาไท ข้างบนนั้นเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS พญาไท ฝั่งป้ายอยู่รถได้มีคนนั่งอยู่บนรางนะ ยังไม่ลุกกันเลย เดี๋ยวรถมาแล้วค่อยลุกว่างั้น เดี๋ยวสักพักก็ลุกกันแหละ หรือจะนั่งเล่นตรงนั้นเริ่มลุกแล้วครับ อ้าวลุกหนีกันหมดแล้วนะฮะรถเปิดหวีด ไม่ลุกได้ไงพี่ใหญ่เข้ามา ได้เป็นหัวรถจักร GEA เอา รถเคลื่อนมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เครื่องกั้นยังไม่ลง ตอนนี้เครื่องกั้นดังขึ้นแล้วนะครับ รถนะจอดรอทางอยู่ เอาดังนะฮะแต่ยังไม่ลง เสียงสัญญาณเตือนนะครับ บอกว่าให้เร่งรีบ ฝั่งนี้ยังไม่ไปนะครับแหมทางนี้ดีดีเยี่ยมยอดมากครับ ดังทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งโน้นจะรถไปขาไปหรือเปล่าไม่รู้ ฝั่งนี้เครื่องกั้นลงแล้วนะ ฝั่งที่จะไปบางซื่อนะครับ เครื่องกั้นอันนี้ลงลงลง ลงหมดแล้วฮะ ชักเปิดบีดแล้ว ไม่มีคนฝ่าแล้วนะครับ ออกมาได้เลย ทางนี้โล่งแล้วโล่งแล้ว อ้าวมีใกล้แล้วนั่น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 ไปแล้วครับไปแล้วหนึ่งเอาตามไปด้วยสองโอ้เอาเด็กนักเรียนมาด้วย มาแล้วครับรถจาก GEA 4531 พ้นทางไปเรียบร้อยครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน